Good morning. เอาล่ะค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูว่า 24 ชั่วโมงก่อนคอนเสิร์ตเกิดอะไรขึ้นบ้าง But first, let's see a little bit before. ตอนนี้เป็นตอนที่กำลังนั่งรอกดบัตร บอกเลยว่าตื่นเต้นมาก เพราะได้คิวที่หมื่นกว่ากลัวบัตรยืนมันจะหมดก่อน แต่ในที่สุดเราก็ได้มันมาแล้วค่ะทุกคน โอเค ต่อไป PINGDUCTIVE EP 4 จะพาทุกคนไปดูว่า 1 วันก่อนคอนเสิร์ตปิงทำอะไรบ้าง แล้วก็รวมถึงเก็บภาพบรรยากาศมาฝากด้วย ก็ตื่นแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้ เราก็ได้แพ็คกระเป๋าแล้วเรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวกำลังจะอาบน้ำแล้วก็เตรียมตัวไปสนามบินกัน คือแบบว่าตื่นเต้นมากเพราะเป็นคอนเสิร์ตแรกตั้งแต่โควิดเลยคือบิงไม่ได้ไปคอนเสิร์ตไหนเลยก่อนอันนี้ คือจะไปจัสติน แล้วก็จัสตินก็มีปัญหาทางสุขภาพก็เลยไม่ได้ไป แต่ตอนนี้ <gasps> Oh my god, and it's also my first holiday after a high long high season, so I'm very excited. นี่นะคะ นี่นะคะ คนมาสายนะคะ คือเรากินกันจนอิ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูภาพนะคะ นี่ค่ะเธอกินจนแบบเกลี้ยงแล้วนะคะ
แม่ฝนตกหนักมากอะ
ดูผู้หญิงคนนี้นะคะเขามาสาย ตรงนั้นคือแบบของเราของเราของเราที่กินเสร็จ
มีอะไรบ้างคะไม่อยากรู้ไปเลย
อร่อยไหมคะ
ร้านนี้พี่ชายเคยมากิน
อร่อยไหม อร่อยไหม
โต๊ะเดิมด้วยอันนี้นั่งโต๊ะเดิม
อร่อยไหม
อร่อย ตอนนี้นะคะเป็นเวลา 4 ทุ่ม 10นะคะ พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันที่เราเนี่ย จะได้ไปดู BRUNO MARS
โอเคทุกคน ก่อนที่เราจะไปเตรียมตัวสำหรับคอนเสิร์ตในวันพรุ่งนี้นะคะ
นี่จะเป็นโทรศัพท์
เราก็จะมาแกะ unpack ให้ดูดีกว่าว่าวันนี้เราไปได้อะไรกันมาบ้าง เริ่มเลย
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้คืออะไรอะ
อันนี้คือแบบมหาศาลมาก นี่โอเค เริ่มจากชิ้นแรกนะคะ อันนี้จะเป็นถุง Sephora ซึ่งไม่ได้มีของ Sephora อย่างเดียว แต่มีจะเป็นอันนี้เป็นสร้อยนะคะ ที่ขิมคัดสรรมาเองกับมือ อ่ะ ขิม present
อันนี้ก็จะเป็น store นะคะเป็น accessory for Bruno Mars นะคะ
เอาหน้าเข้ามา
นี่10 เหรียญประมาณ200กว่าบาท
ใช่
ที่พี่ปองบอกว่าน่าจะเหมาะกับคิมมากกว่า แล้วก็เลยใส่แล้วก็เลยเออว่ามันเหมาะดีก็เลยซื้อมา
อือฮึ โอเค เราก็จะมาลองกันทั้งคู่นะคะ เราก็จะดูว่าเหมาะกับใครมากกว่ากัน แล้วจากนั้นเราก็จะแยกกันใส่ โอเค พอเราซื้อมาอย่างเดียว ส่วนอันนี้นะคะ จะเป็นต่างหูแบบ hoop ห่วง
ฮูเล่ฮูป
นะคะทุกคน ก็คือเราก็จะทดลองกันเลยตอนนี้ว่ามันเข้ากับเราหรือไม่ ถึงแม้ว่าเราจะซื้อมาแล้วก็ตาม แต่แบบเหมือนดูคร่าวๆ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 ว่า เฮ้ย ขิมยังไง ยังไงจ๊ะ
เฮ้ยพี่ปอง เข้าคุณนายอ่ะ
ว้าย มาดามไปยามาก โอเริดโอเริดอันนี้คือต้อง CF โดยด่วนนะคะทุกคน
พี่ปอง
โอเค อันนี้คือแบบอาจจะเป็นหนึ่งในเครื่องประดับที่จะต้อง create look สำหรับคอนเสิร์ตในวันพรุ่งนี้ แล้วก็ตอนนี้ขิมกำลังจะลองสร้อยนะคะ เดี๋ยวทุกคนรอดูว่าจะเป็นยังไง และมันยังไม่หมดค่ะทุกคน มันยังไม่หมดค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแหวนนะคะทุกคนที่เราซื้อมาสำหรับใส่ในชีวิตประจำวัน แต่ถ้าเกิดมัน work สำหรับ outfit ในวันพรุ่งนี้เราก็จะใส่ไปด้วย ซึ่งแบบมันน่ารักมาก แล้วก็มันเป็นสีทองที่แบบถูกต้องที่แบบปังปุริ ก็เลย F มาด้วย โอเค ต่อไป อันนี้เป็นสิ่งที่เราแชร์กันนะคะทุกคน คือว่าสันสิงคโปร์อ่ะเขากำลังเซลล์อยู่ทุกคน คือแบบว่า อันนี้เป็นลิปของ Peripera นะคะ ซึ่งมันเป็นแบบซื้อหนึ่งแถมหนึ่งใช่ไหม
ใช่
เราก็เลยเลือกกันมาคนละสีนะคะ แล้วก็แชร์กัน so ปิงเลือกเบอร์3เออฉันเลือกเบอร์อะไรวะ
14
ฉันเลือกเบอร์12มานะคะ แล้วก็ขิมเลือกเบอร์ 3มา
เฮ้ยสวยอ่ะ
ก็เดี๋ยวรอดูว่าเราจะได้ทาไปวันคอนเสิร์ตในวันพรุ่งนี้ไหม โอเค
สวยอ่ะ
และอีกอย่างหนึ่งที่เราได้มาก็คืออันนี้ค่ะทุกคน
ดู
มันจะเป็นอายไลเนอร์แบบดินสอของ Innisfree ซึ่งปิงอะชอบใช้มาก แล้วก็ใช้หมดมาหลาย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 แท่งมาก แล้วก็ยังชอบอยู่ แล้วก็พยายามลองไปซื้อของยี่ห้ออื่นแล้วก็คือมันยังไม่ถูกใจเท่าแบรนด์นี้นะคะทุกคน อันนี้ซื้อเป็นสีเบอร์4นะคะ เป็นเฉดที่อ่อนที่สุดมาไว้สำหรับวันที่แบบอยากได้ลุค soft ๆอะไรแบบนี้ โอเค ก็เก็บไว้ก่อน ยังจะยังไม่ใช้สำหรับวันพรุ่งนี้ โอเค แล้วก็จะมีอันนี้นะคะ เป็นเสื้อของขิมนะคะทุกคนที่ได้มาจากร้าน Bershka ขิมก็จะอาจจะใส่ไปวันพรุ่งนี้ใช่ไหม
ไม่
No อาจจะไม่ใส่นะคะ แต่ว่ามันน่ารักมากทุกคน แล้วก็ราคาแบบถูกมาก
ไม่จริง ไม่ถูกใช่
ถือว่าถูกสำหรับทุกอย่างในร้าน Bershka คืออันนี้ถูกสุดแล้วก็น่ารักสุด
เฮ้ยงามอ่ะดูดิ
อ่ะ ดูสร้อยนะคะทุกคน เฮ้ย น่ารักมาก เอาจริง ยังไง แม่ต้อคุณนะ
ใส่ F
โอเค แล้วในนี้ก็จะยังมีเป็นแว่นตานะคะ ที่ปิงได้มาจากร้านเดียวกัน ก็คือแบบรู้สึกว่ามันทำให้หน้าเล็กลง เพราะว่าคือปิงอ่ะเป็นคนที่หน้ากลม แล้วก็หาแว่นที่เข้ากับหน้ายากมาก แต่อันนี้ก็คือแบบมันน่ารักดี แล้วก็ใส่แล้วก็รู้สึ
พี่บอลนี่แกะไงอะ
กดีก็เลยซื้อมา โอเค ต่อไป อันนี้จะเป็นดินสอเขียนคิ้วนะคะ จาก Innisfree เหมือนกัน ซึ่งมันก็ใช้ดีมากมากมากอีกแหละทุกคน คือปิงใช้มาตั้งแต่สมัยม.ต้นนะคะ ม.ปลายนะคะ ทุกคน คือแบบใช้แล้วก็ใช้มาตลอดเลย หมดไปไม่รู้กี่แท่งแล้ว อันนี้น่าจะเป็นแท่งที่ 89 ได้แล้วนะคะ ก็คือ
เฮ้ย
อันนี้ปิงก็ซื้อมาเป็นเบอร์อะไรไม่แน่ใจ แต่เดี๋ยวทุกคนคงจะได้เห็นใช้อย่างแน่นอน คือมันแบบมันดี มันเลิศ มันปัง แล้วก็
เฮ้ยพี่ปองแล้วได้
คือปิงอะไม่ชอบดินสอเขียนคิ้วที่มันเล็กเกินไปอะไรเงี้ย แล้วก็อันเนี้ยมันเป็นขนาดใหญ่กำลังดี แล้วก็แบบเขียนง่าย คือแค่แบบขีดขีดเขียนเขียนเติมๆก็โอเคแล้ว ออกจากบ้านได้แล้วอะไรเงี้ย ก็เลยชอบมาก ส่วนอันนี้เป็นสิ่งที่อยากได้มานาน
ไม่
แล้วตามหามานานแสนนาน ไป Sephora ที่ไหนคือหมดตลอด นี่เลย contour ของ Charlotte Tilbury ค่ะทุกคน Oh my god โอเค หมดหรือยัง
แหวนเนี่ยลองดิ
ค่ะ ก็หมดแล้วสำหรับการช็อปในค่ำคืนนี้ก่อนที่จะไปเจอคุณมิสเตอร์บรูโน่ ซึ่งนั่นแหละทุกคนก็เดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้ตอนเช้า
ใช่ค่ะ เช้าวันนั้นปิงตื่นสาย ก็เลยทำให้ออกจากบ้านช้ากว่าที่ plan ไว้ แต่ไม่เป็นไร ยังพอมีเวลาไปต่อแถวซื้อเสื้อกินข้าวก่อนที่จะเข้างาน happy มาก
ตอนนี้เราก็ได้เสื้อกันมาคนละตัวแล้วนะคะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปทานข้าว แล้วก็เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนเสื้อกัน ถ่าย
เป็นซังแล้วไม่ใช่เป็นทรงเป็นซัง
จริง ตอนนี้เรากำลังต่อคิวเข้าไปใน stadium กันอยู่นะคะทุกคน
ใช่ค่ะ
แล้วก็ร้อนมาก
คนเยอะมากฮัลโหล
I say my name in bright, sing a poem.
Singapore, I gave you everything I got.
สภาพตอนนี้ บาบ่ายะหยา